คุณฌอนที่ใช้เวลาทำค่อนวัน เพื่อใช้ในการรำอัปสรา เอ็นดูคุณฌอน ที่รอเกาะอกนั่งรอ นอนรอ จนหลับไปแล้ว ไปดูเขาสิ โอ้ คนดี อุตส่าห์รอเกาะอก หลับไปแล้ว เกาะอกก็เสร็จแล้ว แต่ว่าเกาะอกเสร็จแล้ว แต่ว่าคุณฌอนก็หลับไปแล้ว เพื่อที่จะเอามารำอัปสราในวันโอเพ่นเฮาส์ คุณฌอนอยากได้เกาะอกที่มีลวดลายครับ